สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำนายดวงชะตา ดวงการงาน การเงิน ความรัก ประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2563 กันนะคะ ดวงประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2563 ของคนเกิดวันอาทิตย์ ด้านการงาน งานของท่านจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและคนรักของท่าน และอาจจะได้ลาภจากงานที่ท่านทำอยู่ด้วยค่ะ ด้านการเงิน เงินจะเข้ากระเป๋าท่านไม่มากมายอะไรนัก แต่ท่านก็มีความสุขมากสำหรับเงินที่ท่านได้รับ ด้านความรัก ความรักสดใสและได้รับการสนับสนุนด้านการงานจากคนรักของท่านเป็นอย่างดี และก็ให้ระวังเรื่องการขัดใจกันหน่อยนะคะ ยิ้มยิ้มกันเข้าไว้ค่ะ ดวงทั่วๆไปจะใช้จ่ายอะไรก็คิดให้รอบคอบหน่อยนะคะ ดวงประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2563 ของคนเกิดวันจันทร์ ด้านการงาน ท่านจะได้ลาภจากงานที่ท่านทำอยู่ และจากเพื่อนๆของท่านค่ะ ด้านการเงิน ท่านอาจจะเสียเงิน ซึ่งเกิดจากญาติพี่น้องของท่านนะคะ ด้านความรัก ระมัดระวังและค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ คนรักกันยังไงก็ไม่ทิ้งกันแน่ค่ะ ดวงทั่วๆไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สำหรับท่านแล้ววันนี้เป็นวันที่ท่านมีความสุขมากๆวันหนึ่งค่ะ ดวงประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2563 ของคนเกิดวันอังคาร ด้านการงาน งานของท่านจะได้รับการช่วยเหลือจากลูกน้องและเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดีค่ะ ด้านการเงิน ท่านจะได้รับเงินจากการทำงานและการเสี่ยงโชค บริวารของท่านจะเป็นผู้นำมาให้นะคะ ด้านความรัก คนโสดช่วงนี้ก็ร้องเพลงรอไปนิดนึงค่ะ ส่วนคนที่มีคู่ค่อยๆดูแลจิตใจกันนะคะ ดวงทั่วๆไปท่านจะเป็นคนที่รักของทุกคน แต่อย่างไรก็รักษาสุขภาพไว้หน่อยค่ะ ดวงประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2563 ของคนเกิดวันพุธ ด้านการงาน งานของท่านจะนำชื่อเสียงและเงินทองมาให้ท่านอย่างมากเลยค่ะ ด้านการเงิน ท่านจะได้รับเงินจากการทำงาน ในขณะเดียวกัน ท่านก็สามารถเสี่ยงโชคได้ค่ะ ด้านความรัก ความรักราบรื่นมีความสุขมาก แต่อย่างไรก็ตาม ขอให้ท่านดูแลสุขภาพของคนรักของท่านด้วยนะคะ ดวงทั่วๆไป ท่านอาจมีปัญหากับบริวารได้ ให้ระมัดระวังคำพูดไว้หน่อยค่ะ ดวงประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2563 ของคนเกิดวันพฤหัสบดี ด้านการงาน ท่านอาจจะได้เลื่อนขั้น หรือได้รับการไว้วางใจให้รับงานที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ ด้านการเงิน ท่านจะได้รับเงินจากงานที่ท่านทำ หรือจากการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ค่ะ ด้านความรัก คนรักของท่านจะนำความสุขมาให้แก่ท่านอย่างมากมายเลยค่ะ ดวงทั่วๆไป ท่านอาจมีปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนหรือญาติของท่านได้นะคะ ดวงประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2563 ของคนเกิดวันศุกร์ ด้านการงาน ท่านจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ ซึ่งอาจจะทำให้ท่านได้เลื่อนตำแหน่งได้ค่ะ ด้านการเงิน ท่านอาจจะต้องเสียเงินให้กับการรักษาอาการเจ็บป่วยของท่านเองนะคะ ด้านความรัก เป็นช่วงเวลาแห่งการไม่เข้าใจกัน ซึ่งอาจจะเกิดจากการเข้าใจผิดหรือมือที่3ก็เป็นไปได้ค่ะ ดวงทั่วๆไป ช่วงนี้ท่านต้องระวังคำพูด และการกระทำกับเพื่อนๆกับบริวารของท่านไว้หน่อยนะคะ ดวงประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2563 ของคนเกิดวันเสาร์ ด้านการงาน ท่านจะได้รับหน้าที่ใหม่ หรืออาจจะได้เลื่อนตำแหน่ง ซึ่งท่านจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนๆและคนรักของท่านเป็นอย่างดี ด้านการเงิน มีรายจ่ายเข้ามาให้ท่านต้องจ่ายเยอะมากเลยนะคะ ด้านความรัก ท่านอาจจะมีปัญหากับคนรักของท่านได้ สำหรับคนโสดก็คงต้องรอไปก่อนค่ะ ดวงทั่วๆไป ท่านจะได้รับการสนับสนุนและดูแลจากญาติของท่านเป็นอย่างดีค่ะ